3 2คิวครับ
เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้รับชมรายการหยิบมาเล่า ภาคเช้าประจำวันศุกร์ที่ 30 กันยายน 2559 วันนี้พี่น้องชาวจีน และชาวไทย หลายกลุ่มหลายวัยหลายเพศ ต่างพากัน พยายามปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่ ถือศีลกินเจใช้คำว่าถือศีลกินเจ เพราะว่าเทศกาลกินเจเริ่มเข้ามาแล้ว วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ ถือว่าเป็นการเดินเทศกาลกินเจหรือเริ่มเทศกาลกินเจก็มีกิจกรรม ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู ถ้วยโถโอชามเครื่องใช้ไม้สอยที่จะประกอบอาหาร แล้วก็เริ่ม ล้างบ้านล้างช่องแต่จัดโต๊ะหมู่บูชา ทำความสะอาดเครื่องแท่นบูชา หิ้งพระ พระพุทธรูป เนี่ยเปลี่ยนน้ำชา อะไรทั้งหลายกระถางธูปอะไรเนี่ย อีกทั้งวันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นของการล้างท้องใช้คำว่าล้างท้องจริงแล้วยังไม่เริ่มต้นเพราะว่าเริ่มต้นกินเจจริงๆตามตำราตามธรรมเนียมปฏิบัติเขากินกัน9วัน9คืน แต่เขานับรวมวันนี้เข้าไปด้วยก็เป็น10วัน10คืนเพราะกินเจจริงๆมันจะต้องเริ่มตั้งแต่วันที่1คือพรุ่งนี้ จนถึงวันที่9ตุลา วันที่1ก็มาเริ่มต้นประมาณ เดือน9เดือน9เดือน9ถ้านับตามปฏิทินจีนเดือน นับตามปฏิทินไทยก็เดือน10เนี่ยเพราะปฏิทินจีนนี่จะช้ากว่าเดือนไทยประมาณ1เดือน เริ่มล้างท้องเริ่มกินเจ อาหารที่กินส่วนใหญ่ก็จะไม่มีเนื้อสัตว์ นะไม่มีแต่ผัก มีแต่ผักมีแต่โปรตีนเกษตร เราท่านทั้งหลายก็ อย่ามองว่าความบริสุทธิ์มันอยู่ที่การกินอย่างเดียวมันอยู่ที่การปฏิบัติอยู่ที่การถือศีลอยู่ที่จิตใจที่ชำระล้างมลทินได้ ลดความคับแคบตระหนี่เห็นแก่ตัวเอาเปรียบ การกินเจจริงๆแล้วมันก็มีเจตนาเพื่อจะ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ทำให้ชีวิตสัตว์ต้องตกร่วง ฉะนั้นเทศกาลการกินเจก็เป็นเทศกาลของความเมตตากรุณา เมตตากรุณาแล้วก็ถือศีล ศีลที่จะถือก็มีตั้งแต่ศีลห้า แล้วก็ศีลแปดตามกำลังของผู้ถือ บางคนอดข้าว เบียนไม่ได้เป็นโรคเรื้อรังโรคกระเพาะ โรคลำไส้ก็อาจจะต้อง ถือศีลห้า แล้วก็บางคนถ้ามีศรัทธาแก่กล้าก็สามารถจะถือศีลได้ถึงศีลแปด ถามว่าเทศกาลกินเจ เป็นอะไรที่ พี่น้องชาวจีนนิยมอย่างเดียวใช่ไหมก็ไม่ ใช่เพราะเวลานี้นี่รู้สึกจะนิยมไปทั่วโลก เพราะนอกจากการถือศีลแล้ว นายจตุพรก็พยายามจะบิดเบี้ยวบิดเบือนเพื่อมีเจตนาจะทำให้ช่อฉน ทำให้คนเขาเข้าใจพุทธอิสระผิดว่าเป็นคนกล่าวหาใส่ร้ายคณะสงฆ์โดยเฉพาะ เรื่องธรรมชโย ยังไงอ่ะคนคนนี้เขาพยายามดูหมิ่นเหยียดหยามว่าคุณเนี่ยไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ตรงกับข้อหามาตรา157แล้วคุณไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วคุณยังปล่อยให้เขาเหยียดหยามอยู่ก็เท่ากับว่าคุณกำลังจะให้คนคนนี้ย่ำยีกระบวนการยุติธรรมกระบวนการทางตุลาการของประเทศ แล้วใครจะเชื่อถือการทำงานของคุณต่อไป เราก็เลยไปบอกให้ DSI เขาดำเนินการว่าเอาหลักฐานไปให้เขา DSI เขาก็สอบปากคำ แล้วก็นำมาซึ่งการร่วมกัน ยื่นเรื่องต่ออัยการเพื่อขอถอนประกัน
ครับ
นะขอถอนประกัน
เอางี้ฮะก็ชัดเจนแล้วว่าหลวงปู่เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาสู่การดำเนินการถอนประกันจตุพรในครั้งนี้นะครับ
ทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้ ก็ฉันก็คนแรกอ่ะฉันเป็นคนแรกที่ไปยื่น
ครับทีนี้เนี่ยเอางี้วันที่3 ตุลาเนี่ยหลวงปู่มองความเป็นไปได้ว่าจะออกหน้าไหนถอนหรือไม่ถอนเนี่ย
ฉันดูอย่างนี้นะดูเงื่อนไขอ่ะฉันไม่ได้มองมโนไปเรื่อยเปื่อยแต่ฉันดูหลักการและเหตุผลหลักการและเหตุผลเนี่ยในจตุพรเนี่ยผิดเงื่อนไขเกือบทุกข้อนะอย่างเช่นเงื่อนไขของศาลที่บอกว่าอย่ามา จาบจ้วงหรือใส่ร้ายทำให้ผู้อื่นต้องเสียหายนายจตุพรก็ผิดเงื่อนไข ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความกระด้างกระเดื่องต่ออำนาจรัฐและการปกครอง นายจตุพรก็กระทำโดยการยุยงปลุกปั่นให้ชาวบ้านไม่ยอมเชื่อในกระบวนการยุติธรรมและอ้างว่าสองมาตรฐาน นายจตุพรก็ทำ กรณีดูหมิ่นเหยียดหยาม นายจตุพรก็ทำมาเป็นระยะและทำมาตลอดต่อเนื่อง2 ปีที่ผ่านมาไม่มีเว้น นะเขาชอบพูดก็พูดส่งพูดไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกับวันนี้ที่ฉันเขียนลง เฟซบุ๊กเมื่อวานนี้ที่เขียนลง Facebook เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของ
สรุปเลยครับหลวงปู่เวลาน้อยจริงครับก็หมายความว่าเท่าที่ดูจากเงื่อนไขแล้วเนี่ยก็คือโอกาสสูงมากที่จะถอนประกัน
ใช่ ใช่ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแต่ไม่กาดก้าวร่วงต่อการตัดสินใจของศาลได้หรอกนะเพราะว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลเพราะศาลท่านก็มีเมตตานะ เราก็ต้องคอยดูว่าศาลจะพิจารณาว่าอย่างไร
ครับครับเอาละครับชัดเจนครับขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเวลาน้อยจริงๆครับ
จ้าขอบคุณมากเจริญธรรม
ครับผมเอาละฮะคุณผู้ชมครับ
เมื่อกี้จบตรงไหนล่ะ <laughs> พอดีมีมาขั้นกลางก็คือ โทรทัศน์ไบทีวี เขาสัมภาษณ์สดออกรายการข่าว ของโทรทัศน์สถานีโทรทัศน์ไบทีวี เราพูดกันถึงเรื่องการกินผักว่าการกินผักเนี่ย ถามว่ามันมีประเด็นว่ามากินแล้วมันจะทำให้สุขภาพดีไหม ต้องบอกว่า มันช่วยได้ในระดับหนึ่งเรื่องสุขภาพดีแต่ถามว่าแข็งแรงไหมเนี่ยไม่ได้เพราะร่างกายเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของสารเคมีอวัยวะแต่ละส่วนมันก็มีสารเคมีเฉพาะ ที่จะต้องบำรุง อวัยวะภายในร่างกายไม่ใช่เฉพาะสารเคมีหรือว่าสารอาหารที่ได้จากผักหรือพืชใบเขียวเท่านั้น มันต้องมีเกลือแร่โปรตีนวิตามิน ธาตุอาหารต่างๆที่ได้จากเนื้อสัตว์ไขมัน แล้วก็แป้ง ทั้งหมดเนี่ยมันคือกระบวนการของสารเคมีที่เข้าไปบำรุงหรือว่าสารอาหารที่เข้าไปบำรุงบำเรออวัยวะต่างๆในร่างกายถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป ไงอย่างเช่นกรณีเรื่อง สารที่บำรุงสมองอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันก็ได้จากปลา แล้วก็สัตว์น้ำ แล้วถ้าเราไม่กินสัตว์น้ำไม่กินปลามันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสมองเบลอ สมองเบลอสายตาเสื่อม อาจเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้เขามีสารสกัดสังเคราะห์แต่สุดท้ายมันก็ต้องเอามาจากปลาแล้วพืชบางชนิดมันก็ไม่ได้มีสารประกอบครบที่จะบำรุงบำเรออาหารเพราะฉะนั้นคำกล่าวที่บอกว่ากินผักแล้วร่างกายแข็งแรงคงฟังไม่ได้แต่คำกล่าวที่บอกว่ากินผักแล้วทำให้สุขภาพดีน่าจะฟังได้ น่าจะฟังได้นอกจากกินผักแล้วสุขภาพดีแล้วก็คือมันสุขภาพดีเพราะว่ามันได้ขับถ่าย ของเสียที่หมักหมมอยู่ในร่างกาย อันดับต้นเลยก็คือตัวมันจะเบานะแล้วก็ความอึดอัดขัดเคืองมันก็จะไม่เกิดขึ้นในร่างกายไขมันมันก็จะลดลงแต่เดี๋ยวนี้อาหารเจทั้งหลายก็มีแต่มันเยอะมาก ก็น่าห่วงเหมือนกันนะแล้วอาหารเจทั้งหลายโดยเฉพาะผักพืชผักที่อยู่ในช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยมันแพงและหายากเพราะฉะนั้นการที่จะมีผักมาวางตลาดได้มันต้องผ่านกระบวนการผลิตที่ไม่ชอบก็คือการผลิตที่มันน่าจะต้องใช้สารเคมีเยอะมากเพราะมันต้องรักษาผักเพื่อจะให้มาได้ราคาหรือมาขายให้ได้ราคา ที่มันแพงอยู่ในเวลานี้ซึ่งก็น่าห่วงและอันตรายจึงอยากจะวิงวอนว่าก่อนจะใช้ผักทุกชนิดเนี่ย เอามาล้างให้สะอาดลวกน้ำร้อนสักครั้งสองครั้งนะนอกจากล้างน้ำเปล่าๆล้างน้ำเกลือล้างน้ำส้มแล้วก็ต้องลวกน้ำร้อนแล้วจึงจะมาผัดมาต้ม มาแกงแล้วก็ไขมันก็อย่าพยายามให้มันเยอะนัก คนกินเจเป็นโรคไตเนี่ยได้ยินมาบ่อยแล้วก็เคยรักษาคนกินเจเป็นโรคไตมาเยอะมากก็เพราะว่า เมื่อมันไม่มีรสชาติอะไรก็พยายามใส่เค็มใส่หวานเข้าไว้ มันก็เลยกลายเป็นโรคไตเรื่องนี้ก็ต้องพูดต้องเตือนต้องคุยกันว่าอย่าพยายามกินเจที่มันมีรสจัดเนี่ยเช่นรสเค็มรสหวานมากเกินไปกินเจเป็นโรคเบาหวาน ก็เพราะว่าเราขาดสารอาหารที่ได้มาจากโปรตีนไขมันสัตว์ มันก็เลยทำให้ร่างกายเพลียง่ายพอเพลียง่ายก็จะตะบี้ตะบันที่จะหาของหวานมาเติมเพื่อให้ร่างกายมันไม่เพลียกินเจก็เลยกลายเป็นเบาหวาน อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะนอกจาก ทำให้ร่างกายแข็ง ทำให้ร่างกาย สุขภาพดีแล้วเนี่ย เขาก็ถือว่าเป็นการ ทำให้สุขภาพจิตดีด้วยเพราะการกินเจก็มีเจตนาชัดเจนเป้าประสงค์ชัดเจนเราเพื่อต้องการเว้นหรืองดการเบียดเบียนชีวิตสัตว์ให้ตกร่วง นอกจากไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ยุยงให้คนอื่นฆ่าเพื่อตัวเองไม่สนับสนุนให้ใครฆ่าเพื่อตัวเองไม่สั่งให้ใครฆ่าเพื่อตัวเองพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามพระสงฆ์ ไม่ให้กินเนื้อสัตว์แล้วก็ไม่ได้กำกับดูแลบังคับว่าให้พระสงฆ์ต้องกินเจเหมือนดั่งคำกล่าวขอของพระเทวทัตที่มาขอว่าพระภิกษุต้องกินเจหรือกินผักตลอดชีวิต พระองค์ก็บอกว่า ภิกษุเนี่ยอยู่ได้ด้วยเนื่องด้วยชาวบ้านก็ให้กินจะมากำหนดว่าจะกินอย่างนั้นได้กินอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยบางครั้งถ้าภิกษุนั้นเดินทางไปในที่ไกลแล้วหมู่บ้านนั้นตำบลนั้นเมืองนั้นเขาไม่ได้กินผักเขากินแต่เนื้อภิกษุนั้นก็อาจจะอยู่ไม่ได้พระธรรมวินัยนี้ก็ไม่เจริญพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้บังคับ เนี่ยเอาเป็นว่าชาวบ้านก็ให้กินอะไรก็กินเถอะถ้ามันกินแล้วมันไม่ตายกินแล้วไม่เสียหายต่อพรหมจรรย์ แล้วก็ถ้าจะกินเนื้อสัตว์พระองค์ก็ทรงมีกติกาไว้3อย่างก็คือ1ไม่เห็นว่าเขาฆ่าเพื่อตน2ไม่ได้ยินว่าเขากำลังปรึกษาหารือกันในการฆ่าหรือไม่ได้ยินเสียงสัตว์นั้นร้องโหยหวนในการที่โดนฆ่า แล้วก็3ก็คือไม่สงสัยว่าอาหารเนี่ยเขาฆ่าเพื่อตนหรือเปล่าเช่นเนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้อหมาเนื้อกาเนื้อไก่อะไรทั้งหลายเนี่ยเขาฆ่าเพื่อตนไหมถ้าไม่สงสัย3สิ่งนี้ถ้าครบองค์ประกอบก็พระพุทธเจ้าบอกว่ากินแล้วไม่เป็นโทษเพราะเราไม่ได้ไปสั่งเขาฆ่าเราไม่ได้เห็นเขาฆ่าเราไม่ได้ยินเขาฆ่า นะไม่ได้ยินว่าเขาจะทำเพื่อเรา ก็สามารถกินได้เพราะว่าชาวบ้านเขาเป็นคนทำทั้งหมดเราไม่ได้เป็นคนทำ นะรวมๆแล้วพระพุทธเจ้า ต้องการให้พระอยู่อย่างผ่อนคลายแล้วก็เข้ากับทุกสังคมได้ ถ้าไปอยู่ในเมืองที่เขากินผักก็กินไม่ได้เสียหายไปอยู่ในเมืองที่เขากินเนื้อก็กินไม่ได้เสียหาย เป็นแต่เพียงว่าอย่าไปชี้ให้เขาทำเพื่อเราก็แล้วกัน นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงกำกับเพราะฉะนั้นการกินผักก็กำหนดไว้ชัดเจนว่า ในครั้งพุทธกาลไม่มีพระเทวทัตพยายามขอพระเจ้าไม่ให้แต่หลังต่อมาหลังจาก 2,000 กว่าปีในประเทศจีนก็มี กิจกรรมการกินเจเกิดขึ้นในยุคสมัยไหนเนี่ยมันเกิดหลายสมัยมาก เพราะมันเกิดแล้วมันก็ล่มไปเกิดแล้วก็ล่มไปตั้งแต่ราชวงศ์เป่ยเว่ยซ่งเหนือ จนกระทั่งมายุคจินซีฮ่องเต้แล้วก็มายุคเชง ทั้งหมดนี่ก็มีเทศกาลกินผักกันเป็นระยะระยะแล้วก็ล่มไปกินแล้วก็ล่มไปกินแล้วก็ล่มไปมันก็เลยมีตำนานหลายหลายตำนานมากได้ยินว่าจนถึง9ตำนานเนี่ย จนถึง9ตำนานในการกินผัก แต่ก็จำได้ไม่หมดก็เลยไม่อยากจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวผิดผิดถูกถูกแล้วพี่น้องชาวจีนจะมาว่ามั่ว ก็เอาเป็นว่าจำได้แต่เพียงว่าสิ่งที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่กินเพื่อความบริสุทธิ์ แต่ไม่ว่าจะกินผักกินเนื้อกินสารพัดกินถ้าเราบอกว่ากินแล้วเพื่อความบริสุทธิ์เนี่ยอย่าพูดอย่างนี้เป็นการเข้าใจผิดพูดผิดเพราะถ้าบอกว่ากินผักบริสุทธิ์เนี่ย ไอสัตว์เคี้ยวเอื้องทั้งหลายเนี่ย งัวกับควายเนี่ยมันคงบริสุทธิ์กว่าเราอ่ะเพราะชั่วชีวิตมันไม่เคยกินเนื้อ เนี่ยมันไม่เคยกินไก่กินหมูกินปลา แต่มันก็ยังเป็นงัวเป็นควายอยู่เพราะงั้น พระพุทธเจ้าบอกว่าสุทธิอสุทธิปัจจตังความบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์มีได้โดยการกระทำของตนไม่ใช่โดยการกินและการกระทำคืออะไรรักษาศีลเนี่ย รักษาศีลแผ่เมตตาเจริญภาวนาอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดความบริสุทธิ์ได้เขาจึงมีคำกล่าวว่าถือศีลกินผักไง ก็อย่างที่บอกว่าถือศีลนั้นแล้วมันต้องศีลเท่าไหร่กี่ข้อก็ถ้าธรรมดาธรรมดา เราไม่ค่อยแข็งแรงก็เอาถ้าศีลห้า ถ้าเคร่งครัดปฏิบัติอยากจะทำตนเป็นคน ทำบุญให้กับตัวเองทำบุญให้กับสังคมและคนรอบข้างและทำบุญให้กับชีวิตสัตว์ ก็เอาถ้าศีลแปดนะเพราะมันแค่9วัน9คืนหรือ10วัน10คืนเอง ถ้าทำได้มันก็เป็นเรื่องดีอย่างนั้นละมันเป็นความบริสุทธิ์เฉพาะตน ไม่ได้เกี่ยวกับการกินเพราะฉะนั้นการกินเป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นเพื่อสร้างอารมณ์ร่วมแต่ไม่ได้เหตุสำคัญในการจะทำให้ชีวิตเราจิตวิญญาณเราบริสุทธิ์ได้ นะทำความเข้าใจตามนี้อีกทั้งเทศกาลกินเจก็ สำคัญที่สุดเขาก็จะนิยมกันคนโบราณสมัยก่อนนี้อยู่ใกล้ๆโรงเจ อาม่าอากงอากิมอาซอทั้งหลายก็เวลากินเจก็จะไม่ด่าว่าใคร ข้างๆบ้านเนี่ยเคยมีอาม่าคนหนึ่งปกติแกเป็นคนปากร้ายมากนะ แกจะจุกจิกจุกจิกจุกจิกนินทาชาวบ้านไปทั่วพอถึงเทศกาลกินเจทีนึงเนี่ยแกจะหุบปากเลยแกเงียบ แกไม่ตำหนิติว่าใครลูกผัวก็ไม่ว่าไม่บนนะไม่โกรธ นะมีจิตใจเยือกเย็นแล้วก็วันๆเอาแต่นั่งชักประคำสวดมนต์ของแกไป นะโมอะไรกุลนะโมอะไรกุลอะไรของแกเนี่ยนะเราก็ฟังตั้งแต่เล็กๆก็เห็นพฤติกรรมของแกมันเปลี่ยนไปในเทศกาลกินเจ อย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนถือศีลกินเจ แล้วก่อนหน้านั้นแกก็จะล้างบ้านทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูหม้อไหกระทะกระทิงทั้งหลายแกจะไม่เอาไปใช้ร่วมกับคนกินชอหรือกินเนื้อสัตว์แกจะมีของแกต่างหากและแกก็จะเอามาล้างแล้วก็ตากแดด ตากแดดอยู่วันสองวันแหละ จนกระทั่งจับดูแล้วมันร้อนน่ะจับดูแล้วหม้อร้อนกระทะร้อนตะหลิวร้อนถ้วยชามร้อนน่ะแกถึงจะยอมเก็บเข้าไป เขาบอกว่าให้พระอาทิตย์ส่องแสงมาฆ่าความบาปเชื้อโรคทั้งหลายที่อยู่ในภาชนะเนี่ยแกถือแกอย่างนั้นเคยไปถามแกว่าทำไมต้องตากแดดนานขนาดนี้ งั้นรวมๆแล้วอาจจะเป็นความถือเคร่งมากเกินไปหรือถือสายกลางหรือถือสายหย่อนอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคล แต่ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครไม่เบียดเบียนใครไม่ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนเสียหายด้วยก็ทำไปเถอะพอใจทำอะไรก็ทำ แล้วมีคนถามว่าเห็นด้วยไหมกับการกินเจที่ เอาโปรตีนเกษตรมาทำปั้นเป็นขาหมูเป็นปลาเป็นเนื้อไก่เป็น แพะเป็นแกะอะไรทั้งหลายเนี่ย เคยพูดไปหลายครั้งแล้วทุกปีก็จะพูดอย่างนี้ว่ากินเจเนี่ย มันกินด้วยใจ ถ้าเจจำใจเนี่ยเขาเรียกเจตอแหลไอ้เจตอแหลนี่มันจะต้องปั้นให้มันเป็นพิสดารพิเศษพันลึกให้มันเหมือนกับปลาเหมือนกับหมูเหมือนกับไก่แล้วจะไปโกหกตัวเองทำไมก็กินไก่มันสักหมดเรื่องกันจะต้องไปปั้นให้มันเป็นไก่เป็นหมูเป็นขาหมูเป็นปลาไปแล้วมันไม่ใช่ถูกนะมันแพงมาก นั้นไหนๆจะกินเจจากใจอย่าไปกินเจจำใจก็คือเจตอแหลอย่าไปกินนะพูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวคนปั้นหมูปั้นไก่ก็มาบ่นมาด่าอีกก็ว่าพุทธอิสระเอาอีกแล้วกูหมดอาชีพแล้วก็มันจำเป็นต้องพูดไงก็เพราะพูดแล้วมันทำให้คนฉลาดขึ้นไม่โง่เขลาไม่อยู่ในอำนาจการครอบงำของอารมณ์ไง เพราะกินเจเนี่ยมันจะต้องทำให้ ให้ใจบริสุทธิ์ด้วยให้ใจเบิกบานแจ่มใสด้วยไม่ต้องมามีมายาสาไถมากเกินไปมันเป็นการซื่อตรงเรียกว่าธรรมันเจเลสุจริตตังเจเลน่ะผู้ประพฤติธรรมอันสุจริตที่เกิดขึ้นจากใจ เนี่ยอย่าทำให้ ปากว่าตาขยิบอะปากบอกกินเจ เนี่ยแต่ดันปั้นออกมาเป็นขาหมูเป็นไส้หมูอะไรอย่างเงี้ยแหมมันไอ้อย่างนี้ไม่ใช่เจละ เนี่ยเจจำใจละ เนี่ยเจจำใจ เอาเป็นว่าเทศกาลกินเจครั้งนี้เนี่ย เราจะมาถือศีลกินผักอะไรก็ตามทีเถอะแต่ก็อย่ามาอวดอ้างตัวเองเป็นยกตนข่มท่านว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์การความบริสุทธิ์ไม่ได้อยู่ที่การกินความบริสุทธิ์มันอยู่ที่ทำ คิด และจิตใจ นะย้ำตรงนี้แล้วก็เทศกาลกินเจตอนนี้โรงเจ หน้าวัดอ้อน้อยเขาก็เริ่มแล้วของมูลนิธิเขาก็เริ่มทำเทศกาลกินเจเริ่มแล้วใช่ไหม เขามีทุกวันใครจะมากินอาหารเจได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็มีเจริญพระพุทธมนต์เช้าเย็นทุกวัน มีกิจกรรมฟังธรรมรักษาศีลเจริญภาวนาไปตามเหตุตามปัจจัย ใครจะมาอยู่มากินเจก็ตามอัธยาศัยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกันแล้วก็มีการแจกมหาทานเขาเรียกทิ้งกระจาดนะมั้งในวันไหนก็เดี๋ยวค่อยไปถามกันดูอีกทีนะเป็นเรื่องของสมภารกับย่าเขาจะจัดการรวมๆสรุปแล้วหวัง